เป็นมิจฉาชีพปะ
เป็นอะไร
เป็นตั้งแต่ที่เอาเงินหนึ่งล้านไปแล้วไม่งอกเงยได้ขึ้นมาเลย
ก็ได้กำไรนี่
กำไรไหน ไม่เห็นมีสักบาทเลย
ทุกอย่างก็มีขั้นมีตอนของมัน
ขั้นตอนแบบไหน
มันก็ กำลังไปตามขั้นตอนอยู่
จะเอาอีกเท่าไหร่
ตรงๆนะ ที่มาวันนี้เนี่ย ไม่ได้จะมาเอาอะไรเพิ่มจากอีฟ แค่ คิดถึง
ถึง ไม่เคยมีสายเรียกเข้าจากลิฟต์เลยนะ นัดกิน ก็มาที่เนี่ย ถามจริงเหอะ ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย กินกับผู้หญิงกี่คนแล้วอ่ะ
ไม่มีนี่ เป็นอะไร
เบื่อ คนปลอมๆอ่ะ มันลกโลก บอกตรงนะ รู้สึกได้ว่าโดนหลอกอ่ะ
เฮ้ยอีฟ
ไม่ต้องมาเฮ้ยอะไรทั้งสิ้น ฟังนะลิศ หนึ่งล้านก็เหมือนหนึ่งร้อยอ่ะ แล้วไอ้ที่มานั่งกินอะไรแบบเนี้ยนะ ก็งั้นงั้นว่ะ โทรไปก็ไม่รับ พิมพ์ไลน์ไปก็ไม่อ่าน กว่าจะตอบ เป็นวัน เป็นอาทิตย์ จะตอบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่อยากอยู่บ้าน ชอบนอนโรงแรม เปลี่ยนไปเรื่อย เป็นคนเล่ร่อนเนาะ หรือเป็นคนลึกลับ ถ้ายังอยากคบกันต่อ คายความจริงออกมาให้หมดเลย เดี๋ยวขอดูบัตรประชาชน
พอแล้วอีฟ
ไม่มีหรอ ไม่พกบัตรประชาชนหรอ หรือไม่ใช่คนไทย
อีฟฟังนิดนะ
พูดมา
ลิศไม่ใช่มิจฉาชีพ แล้วลิศก็ไม่ใช่คนเล่ร่อน ลิศมีปัญหากับที่บ้าน ลิศก็เลยต้องนอนโรงแรมอีฟก็รู้นี่อีฟก็เคยไปเด็กที่ฟอนต์น่ะก็รู้จักอีฟหมด และเงินหนึ่งล้านน่ะ เดี๋ยวลิศจะคืนให้
พูดจบยัง ลิศฟังนะ เราเลิกกันเถอะ
อีฟเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร ก็ชัดแล้วไง พอไม่รู้เรื่องหรอ
ลิศไม่ได้อยากเลิกลิศไม่ได้อยากได้เงิน ลิศอยากได้แฟนอยากได้คนรัก
ลิศ ขออะไรอย่างได้ปะ
ได้สิอีฟขอมาได้เลย
แล้วก็อย่า ไปทำแบบนี้กับใครอีก เพราะคงไม่ได้โชคดีแบบอีฟนะ
สวัสดีครับนาย
เออ เป็นไง
อีฟหลุดมือมาแล้วครับ